สวัสดีครับพบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผมหากถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่สบายอยู่นะครับมีอาการติดเชื้อ CV19 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่ค่อยชัดเจนก็ขอโทษด้วยนะครับผม มาเริ่มประเด็นแรกในคลิปนี้นะครับด้วยการสรุปผลการแข่งขันนะครับเมื่อคืนนะครับทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับก็เดินหน้าไล่ถล่มทีมสปาร์ตาปาไปด้วยสกอร์6-1 เลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลนะครับเริ่มต้นเกมเมื่อคืนด้วยแผน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็คือเคเลเฮอร์กองหลังประกอบไปด้วยโรเบร์ตสันโกเมสควอนซาและแบดลีย์นะครับส่วนกองกลางนะครับเจอร์เกนคล็อปก็ให้โอกาสบ๊อบบี้คลาร์กเอนโดและโซโบนะครับส่วนกองหน้านะครับก็ประกอบไปด้วยกัคโป นูนเญซและซาลาห์นะครับเริ่มมาไม่ถึง10นาทีนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำถึง3ประตูนะครับจากนูนเญซในนาทีที่7และบ๊อบบี้คลาร์กในนาทีที่8ต่อด้วยซาลาห์ในนาทีที่10นะครับการ pressing สูงของทีมลิเวอร์พูลนะครับมีส่วนทำให้ทีมลิเวอร์พูลได้ถึง2ประตูเลยนะครับเพราะทำให้ทีมสปาร์ตาปาร์คตั้งเกมขึ้นมาจากแดนหนึ่งของพวกเขาไม่ได้เลยนะครับจนถูกนักเตะลิเวอร์พูลแย่งบอลไปทำประตูได้ในท้ายที่สุดนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับนาทีที่14ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูที่4จากกัคโปนะครับทำให้กัปตันทีมสปาร์ตาปาร์คนะครับอย่างเซเลนี่ถึงกับต้องเรียกประชุมทีมเลยนะครับเพื่อเรียกสติเพื่อนร่วมทีมให้กลับมานะครับเพราะยังไม่ถึง15นาทีทีมก็โดนไปแล้ว4-0นะครับซึ่งหลังจากเรียกประชุมทีมเสร็จนะครับสปาร์ตาปาร์คก็เริ่มเล่นกันได้ดีขึ้นนะครับและมีโอกาสทำประตูตอบโต้ทีมลิเวอร์พูลได้บ้างนะครับต่อมานาทีที่34นะครับนูนเญซนะครับก็ซัดข้ามคานไปเฉยๆเลยนะครับแต่ทั้งที่ซาลาห์ผ่านบอลถวายผ่านมาให้นูนเญซทำประตูแล้วแท้ๆนะครับจนนูนเญซต้องแก้ตัวว่าบอลกระทอดกระดอนพื้นนะครับก่อนมาถึงเขานะครับพอถึงนาทีที่42นะครับสปาร์ตาปาร์คก็ได้ประตูตีตื้นขึ้นมา1ประตูจากบิมาเซวิตนะครับหมดครึ่งเวลาแรกนะครับทีมลิเวอร์พูลก็นำทีมสปาร์ตาปาร์คไปด้วยสกอร์4-1นะครับโดยที่ทีมลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงถึง11ครั้งนะครับเป็นยิงตรงกรอบ7ครั้งส่วนทีมสปาร์ตาปาร์คนะครับหลังตั้งสติได้นะครับก็มีโอกาสยิงประตูทั้งหมด6ครั้งนะครับเป็นยิงตรงกรอบ2ครั้งเลยนะครับผม ส่วนภาพรวมครึ่งหลังนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวซิมิการ์ดแมคโคเนลและเอเลียตลงมาเล่นแทนโกเมสเอนโดและนูนเยสนะครับพร้อมทั้งปรับตำแหน่งการยืนด้วยการให้เอเลียตไปเล่นหน้าซ้ายส่วนล็อบโบหุบมาเล่นเซนเตอร์แบ็กนะครับเริ่มมาแค่3นาทีในครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำ5-1จากโซโบนะครับในนาทีที่48ทำให้ซาลาห์แอสซิสต์ในตอนนั้นไปแล้ว3แอสซิสต์นะครับพอถึงนาทีที่55ลิเวอร์พูลนะครับก็มาได้ประตูขึ้นนำ6-1จากกัคโปที่ไขว้ลูกยิงไกลของเอเลียตเข้าไปนะครับผมหลังจากเสียไป6ประตูนะครับทีมสปาร์ตาปาก็เริ่มเล่นรัดกุมขึ้นนะครับ11ตัวผู้เล่นของเขานะครับก็ถอยลงไปแพ็กเกมรับอยู่ในแดนตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อรอจังหวะสวนกลับนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็พยายามลำเลียงบอลหาช่องเจาะไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้นะครับแม้จะมีโอกาสมากมายเหมือนตอนครึ่งแรกนะครับผมมองว่าครึ่งหลังนะครับกัคโปห่วงทำแฮตทริกมากเกินไปนะครับจนทำให้ทีมลิเวอร์พูลพลาดได้ประตูที่7นะครับซึ่งหลังจบเกมโซโบนะครับถึงกับต้องเข้าไปเตือนกัคโปเลยนะครับให้ใจเย็นๆนะครับและมองดูเพื่อนร่วมทีมบ้างนะครับอย่าห่วงทำประตูเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ถ้ามองในแง่ดีนะครับอย่างน้อยเมื่อคืนนะครับกัคโปก็สามารถเรียกความมั่นใจในการทำประตูของตัวเองกลับมาได้แล้วนะครับเหลือแค่ต้องปรับทัศนคติของตัวเองในการเล่นอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะพยายามนะครับเจาะเกมรับของทีมสปาร์ตาปาด้วยการส่งฟานไดและมาบูเซียลอฟสกี้ลงมานะครับแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้อยู่ดีนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมลิเวอร์พูลก็เอาชนะทีมสปาร์ตาปาไปด้วยสกอร์6-1นะครับรวมผล2นัดลิเวอร์พูลก็ชนะสปาร์ตาปาไปด้วยสกอร์11-2นะครับผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับซึ่งทีมที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็ประกอบไปด้วยลิเวอร์พูลเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่โกงตายสำเร็จอีกครั้งนะครับพลิกกลับมาชนะคาราบักได้นะครับอตาลันตานะครับเบนฟิก้ามาร์เซยเอซีมิลานโรม่าและเวสต์แฮมนะครับก็เรียกได้ว่ารอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็เจอของแข็งทั้งนั้นเลยนะครับผม โดยการจับสลากนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายจะมีขึ้นช่วงหัวค่ำนี้ในเวลาประมาณ1ทุ่มนะครับพวกเราก็จะทราบกันนะครับว่าทีมคู่แข่งในรอบ8ทีมสุดท้ายจะเป็นใครนะครับจะเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหรือเปล่านะครับก็ติดตามรอลุ้นกันได้เลยช่วงเย็นนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องและสถิติที่น่าประทับใจหลังจบเกมเมื่อคืนกันนะครับ สถิติที่1นะครับในเกมเลกแรกที่เจอสปาร์ตาปาร์คนะครับฮาวิเอเลียตทำไป3 แอสซิสต์ในเกมเลกแรกนะครับส่วนเกมเมื่อคืนนะครับซึ่งเป็นเกมเลกที่2โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับทำไป3 แอสซิสต์นะครับในเกมเมื่อคืนพร้อมทั้งยิงไป1ประตูด้วยในเกมเมื่อคืนนะครับก็เรียกได้ว่าเอเลียตและซาลาห์นะครับคือเพลย์เมเกอร์ที่ยอดเยี่ยมของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับผม สถิติต่อมานะครับเป็นสถิติของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ในตอนนี้นะครับยิงไปแล้วทำไปแล้วมีส่วนร่วมนะครับกับประตูที่ทีมลิเวอร์พูลยิงได้ถึง30ประตูด้วยกันในทุกรายการที่ลงแข่งในซีซั่นนี้นะครับ30เกมที่ผ่านมานะครับซาลาห์ยิงไป20ประตูและทำไป12แอสซิสต์นะครับสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับบังโมนะครับแม้จะเพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับแต่เมื่อคืนก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเหมือนเดิมนะครับครึ่งหลังนะครับก็น่าจะทำประตูได้กว่านี้อีกนะครับถ้าสปาร์ตาปาร์คไม่เล่นแบบรับเต็มสูบนะครับ สถิติต่อมานะครับเป็นสถิติที่น่าจดจำของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนจริงนะครับ เกมเมื่อคืนนะครับก็ถือเป็นทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ถือเป็นทีมที่2แล้วนะครับที่ยิงประตูรวมได้11ประตูในรอบน็อกเอาท์ของยูโรปาลีกนะครับต่อจากนะครับคู่ของลียงและ อักมานะครับเมื่อปี 2017 นะครับเมื่อคืนก็ลิเวอร์พูลก็ยิงไปแหลกเลยนะครับถึง11ประตูรวมนะครับสกอร์รวม11ประตูทั้ง2เลกนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปนะครับผม สถิติต่อมานะครับช่วงที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำ4-0นะครับในช่วงเวลา14นาทีแรกนะครับถือเป็นการทำประตูนะครับถึง4ประตูได้เร็วที่สุดนะครับนับตั้งแต่ที่ทีมเชลซีทำได้ในยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพเมื่อปีนะครับ1971นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเมื่อคืนแฟนบอลลิเวอร์พูลก็สบายใจนะครับตั้งแต่15นาทีแรกเลยนะครับแต่นักเตะลิเวอร์พูลก็ยังคงมุ่งมั่นต่อไปนะครับที่จะทำประตูให้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนนะครับผม มาดูเรื่องต่อมานะครับจากสควอก้านะครับผม โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเป็นนักเตะคนแรกของทีมลิเวอร์พูลในรอบ131ปีนะครับที่ยิงประตูนะครับได้20ประตูนะครับในทุกรายการที่ลงแข่ง7ฤดูกาลติดต่อเข้าไปแล้วนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือนักเตะที่เก่งที่สุดในทีมเรานะครับ 20 ประตูขึ้นไปในทุกรายการ 7 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนะครับผม มาดูต่อมานะครับเป็นสถิติของบ๊อบบี้คลาร์กนะครับบ๊อบบี้คลาร์กนะครับเมื่อคืนก็โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับในการทำประตูของทีมลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งหมด 3 ประตูจาก 3 เกมหลังสุดที่เขาลงเล่นทุกรายการให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับโดยนะครับจากการออกสตาร์ท 3 เกมหลังสุดนะครับเขาทำไป 2 แอสซิสต์และยิงได้ 1 ประตูในเกมเมื่อคืนนะครับผมก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับเพราะว่าบ๊อบบี้คลาร์กจะเป็นเช่นไรนะครับเพราะระหว่างเกมการแข่งขันบ๊อบบี้คลาร์กก็มีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับจนเยอร์เกนคล็อปต้องเข้าไปถามนะครับด้วยความห่วงใยว่าอาการนั้นรุนแรงมากแค่ไหนนะครับก็หวังว่าบ๊อบบี้คลาร์กจะไม่เจ็บเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นนะครับเรื่องราวที่น่าประทับใจ หลังจบเกมเมื่อคืนนะครับผม โปรแกรมนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการ FA ครับนะครับก็ถือเป็นบิ๊กแมตช์นะครับที่พวกเราชาวลิเวอร์พูลไม่สามารถพลาดได้โดยเด็ดขาดนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมส่วนตัวแล้วผมบอกคิดถ้าคลิปนี้เนื้อหาน้อยเกินไปนะครับไม่มีบทสัมภาษณ์เพิ่มเข้ามานะครับหลังจบเกมเพิ่มเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากร่างกายของผมยังไม่เต็ม 100% นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับแต่ก็พยายามคัดเนื้อหาที่น่าสนใจมาให้เพื่อนได้รับทราบกันแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ